เออราชมังอะเนาะใครจะฝันถึง
คือตอนคนกรี๊ดอะครับมัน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 ว้าว
เฮ้ยลองพูดถึงชื่อค็อกเทลอะทุกคนแบบรู้จักกันเกือบหมดหนูว่า
เรียนสายดนตรี ซึ่งเวทีที่แบบทุกคนใฝ่ฝันก็คือราชมัง
พวกเรา RSU Choir จากวิทยาลัยดนตรี มหาวิทยาลัยรังสิต
ดั้งเดิมเนี่ยทางคอรัสของค็อกเทลเนี่ยเขามีกันอยู่ สี่สิบ คน แล้วเหมือนอาจารย์ของเราเนี่ยอยู่ในวงหนึ่งใน สี่สิบ คนพอดีค่ะ แล้วเขาก็ต้องการคือเหมือนพี่โอมเนี่ยเขาแบบไม่พอใจเขาอยากได้คนเพิ่ม เขาอยากได้ร้อยคน แล้วเขาก็เหมือนพยายามหากันจาก connection ของเอ่อหนึ่งใน สี่สิบ คนของอาจารย์แล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือน มาดึงพวกเราจากเด็กในคอรัส ไปหลอก
คอรัสหนึ่งร้อยคนที่เราไปได้ไปเข้าร่วมนะคะ ก็จะร้องทั้งหมดประมาณ สิบห้า เพลงค่ะ ก็มีเพลงที่ดังๆเยอะเลยก็เช่นปรารถนาสิ่งใดลือที่เป็นเพลงปิดเพลงสุดท้ายที่ได้ร้องอะค่ะ แล้วก็
ระบำกลางไฟมีเอ่อ อ่า Your Ever เพลงดังๆนะคะ อย่างเช่นแบบว่าเพลงเธอ เพลงเราไม่เป็นรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเยอะมาก
ตอนเริ่มแรกนะครับก็คือว่าเราจะแยกไปซ้อมกันเองก่อนครับ คือด้วยความที่แบบว่างานที่เราทำจะเป็นงานแบบ professional แล้วก็มืออาชีพมากเลยนะครับ ก็คือเขาจะให้โน้ตเรามาแต่ละคนเลยครับ แล้วเราก็ไปซ้อมกันเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนัดซ้อมกันของรังสิตเราอะครับ แค่วันเดียวแล้วเราก็ไปซ้อมกับคอรัสกลุ่มใหญ่ หนึ่งร้อย คน แล้วหลังจากนั้นก็ไปซ้อมกับค็อกเทลครับ ก็ รวมรวมๆก็ เกือบเดือนไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่ได้โน้ตมาก็ประมาณเป็นเดือน
แต่
ตอนตอนนั้นเครียดมากครับพี่เพราะว่าจริงๆ
ตอน
แล้วตอนนั้นอะพวกเรา RSU Choir มีงานใหญ่เข้ามากันอยู่แล้วคือเหมือนแบบว่าเราอยู่ในช่วงที่กำลังแบบซ้อมงานใหญ่ของมออะค่ะ แล้วทีนี้มันก็อยู่ดีมีค็อกเทลเข้ามาเสริมอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานที่
รักตัว
ใช่ แต่ก็สนุกเต็มใจที่ได้ทำมาก
มาก
ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมนะคะก็รู้สึก ขอบคุณอาจารย์มากที่แบบอาจารย์กลอย ดรดนหทัยอินทวงศ์นะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ <laughs> ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรามา ได้ไปแสดงในที่แบบ เออราชมังอะเนาะใครจะฝันถึง เออมันเป็นความภาคภูมิใจและเป็นแบบโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตจริง ๆ ที่เออเราได้ไปยืนอยู่จุดนั้นนะคะ
ใช่แล้วลองแบบว่าเราได้ไปร้องเราไม่ได้ไปยืนบนเวทีเดียวกันกับเขา มันเป็นความรู้สึกที่แบบว้าวมหัศจรรย์
เราในฐานะแบบเด็กตัวเล็กๆที่แบบว่า no name มากไม่รู้ไม่มีใครรู้จักแต่ว่าเรากลับได้ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นร่วมกับพี่ๆค็อกเทล ซึ่งแบบว่าเป็น เอ่อศิลปินที่ จะว่าฟังกันตั้งแต่เด็กก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโตมากับเพลงพี่ๆค็อกเทลก็คือ สุดยอดแล้วยิ่งเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของพี่ๆเขาก็คือแบบรู้สึกเป็นเกียรติมาก
รู้สึกว่ามันมีความสุขจนไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายครับผมก็ แอบน้ำตาคลอไปสักสองสามเพลงครับ ก็มีความสุขมากๆ
ก็จริงๆก็เหมือนอย่างที่ทุกคนพูดนะครับด้วยความที่ผมเป็นแฟนค็อกเทลอยู่แล้วผมรู้สึกว่าการขึ้นราชมังครั้งนี้มีเกียรติมากแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาเล่นที่ราชมังกับพี่ๆค็อกเทลเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เอาความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับที่ได้รู้ว่าเราจะได้ไปร้องนะครับ ก็คือดรดนไทยเนี่ยครับเขาทักมาแล้วก็ส่ง คิว อาร์ code มา ตอนแรกอะหนูนึกว่าค็อกเทลอะคือกลุ่มไปกินค็อกเทลไปดื่มค็อกเทลอย่างนี้
ใช่
ตอนแรกหนูคิดว่าเฮ้ยชวนไปดื่มค็อกเทลแล้วอ่ะแต่
แต่ทุกคนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันปะ
ก็มาเซอร์ไพรส์ที่หลังว่าพวกเราทุกคนได้ไปร้องที่ค็อกเทลก็โอ้โหหนูก็ดีใจมากเพราะว่า ฟังมาตั้งแต่เด็กครับ ก็ ดีใจต่อมาก็คือเราดีใจมากๆครับที่ได้มาเรียนที่ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ เพราะว่า หนูรู้สึกว่าที่นี่แบบ อาจารย์ของเรามี connection เยอะมากๆ แล้วก็แบบสามารถทำให้เราแบบว่าไปสู่งานได้จริงๆครับ
แล้วก็เหมือนตอนเราเข้าซัมเมอร์มาจะมีสอน อะไรนะธรรมาธิปไตยใช่ไหม
ใช่ธรรมาธิปไตย
ก็จะเป็นอันนี้เรียนน่าจะเรียนทุกคณะเนาะ
ใช่ใช่
ก็ตอนเข้ามาเลยค่ะจะได้เรียนวิชานี้ค่ะก็เหมือนสอนให้ทุกคนแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันได้อะค่ะแบบทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องเรียน
นอกจาก คณะเราจะสอนแบบพวกดนตรี เรา เราไม่ได้เอ่อพอทำงานออกไปทำงานเราไม่ได้ใช้แค่ skill ของการเป็นนักดนตรีอย่างเดียวแต่ว่าสมัยนี้มันต้องมี skill อื่นๆอย่างเช่นแบบพวก soft skill อื่นๆอย่างเช่นพวกการ organize การจัดการเบื้องหลังหรือต่างๆก็คือที่นี่สอนหมดเลย
แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นคือว่าคณะเรามีสอนทำคอนเสิร์ตด้วยค่ะทุกคนคอนเสิร์ตที่ว่าคือไม่ใช่อย่างที่พี่แพทพูดข้างเมื่อกี้ก็คือไม่ใช่แค่ว่า perform อย่างเดียวเราจะได้ทำเบื้องหลังทุกๆอย่างคอนเสิร์ตแล้วก็ อย่างปีนี้ที่นี่เข้ามามีทำคอนเสิร์ตตั้งแต่ซัมเมอร์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะทุกคน
อันนี้ที่พูดมายังยังไม่หมดนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามาที่นี่ครับ
ถูกค่ะถูก
อยู่เพื่อความรัก หรืออยู่เพื่อความฝัน อยู่เพื่อศรัทธาหรืออยู่เพื่อความหวัง อยู่เพื่อชีวิตตัวเองหรืออยู่ไปเพื่อใครกัน ให้ตัวฉันตายแต่ชื่อยังต้องอยู่เพื่อใคร